สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก่อนไปดูลักษณะอากาศในวันนี้ผมพาทุกท่านไปเตรียมตัวตั้งรับพายุลูกใหม่กันก่อนนะฮะ โดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่ที่เคยได้รับผลกระทบจากพายุคาจิกิฮะ ก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีๆนะฮะพื้นที่พี่น้องภาคเหนือนะฮะเพราะครั้งนี้ไม่ได้เดินเฉียดๆแล้วนะฮะ แต่เข้าเข้าไปในพื้นที่ประเทศไทยเลยนะฮะ และภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็นพื้นกระแสลมผิวพื้นความเร็วลมที่ระดับ ความสูงนะครับ สิบ เมตรเหนือพื้นดินนะฮะรันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึง หนึ่ง กันยายน หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมผมต้องใช้ลมผิวพื้นในวันนี้ใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าความเร็วลมที่ระดับความสูง สิบ เมตรเหนือพื้นดินนี้ก็คือความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางของพายุนั่นเองพี่น้อง หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า maximum sustained wind เนี่ยครับ ก็คือเป็นความเร็วลมที่กรมอุตุนิยมวิทยานะเขาใช้แจ้งเตือนระดับพายุนั่นเองครับ เราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าลมหมุนที่จะเข้าบ้านเรานั้นเป็นหย่อมหรือเป็นพายุนะฮะ โดยผมจะวิเคราะห์ด้วยการอ่านค่าจากโมเดลพื้นกระแสลมของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ล้วนๆเลยนะครับพี่น้องล้วนๆเลย ก็จากสีสเกลลมด้านล่างนั่นแหละครับ ไม่มีสำนักอุตุอ้างอิงอะไรแล้วครั้งนี้เราวิเคราะห์กันเองนะครับ มองคร่าวๆนะ เราก็จะเห็นว่าไทม์ไลน์ความแรงของพายุเนี่ยพี่น้อง ก็เปรียบเสมือนดังมังกรคะนองนะครับ แปลงร่างสู่งูเลื้อยผ่านประเทศไทยนะฮะ ประมาณนั้นฮะ จากใหญ่ไปเล็กเลยนะฮะ โดยในวันนี้ท่านจะเห็นว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเนี่ยครับ พายุได้ทวีกำลังในทะเลจีนใต้จาก depression ในช่วงเช้านะฮะ ก็กลายเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงในช่วงบ่ายเลย ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางก็พุ่งไปที่ระดับ แปดสิบ ถึงเกือบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วันเสาร์นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับพายุยังคงความแรงระดับโซนร้อนอยู่นะฮะ แล้วก็ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในช่วงเย็นถึงค่ำส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเห็นไหมครับ พายุก็อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงเช้า ก็ในสภาพที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลมก็อยู่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นก็เคลื่อนตัวตัดผ่านภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะครับ แล้วไปวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะ ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็ได้อ่อนกำลังลงมากแล้วเห็นไหมครับ ลมเหลือประมาณ ยี่สิบ นะฮะ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้เคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือแล้วก็ออกจากประเทศไทยไปสู่ประเทศเมียนมาในช่วงบ่าย ก็แทบไม่มีตัวตนแล้วที่เห็นแล้วก็มองไม่เห็นลมแล้วเห็นไหมครับพี่น้อง และภาพถัดไปนี้ที่ทุกท่านเห็นก็เป็นพื้นกระแสลมนะครับเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะฮะในวันนี้นะครับพี่น้องยี่สิบเก้ารันไปจนถึงสองกันยายน เราก็มาประเมินเส้นทางกันนะครับพี่น้องเส้นทางล่วงหน้ากันครับเส้นทางล่วงหน้าคร่าวๆนะฮะไทม์ไลน์พายุก็อย่างที่เห็นนะครับก็จากทะเลขึ้นสู่ฝั่ง ก็สู่ใจกลางแผ่นดินไทยเลยนะฮะ โดยในวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยครับพี่น้องเห็นพื้นลมเจ็ดร้อยนะครับ เราจะเห็น ศูนย์กลางของพายุโซนร้อนเนี่ยฮะก็ค่อนข้างมีกำลังแรงอยู่เหมือนกันก็มีโครงสร้างที่ชัดเจนนะฮะ ก็เคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างแน่วแน่เลยนะฮะสู่ชายฝั่งเวียดนามเห็นครับ พอในวันพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมนะครับ ก็ศูนย์กลางของพายุก็ได้เคลื่อนนะฮะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงเย็นถึงค่ำนะ แล้วก็ในวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะวันสิ้นเดือนนะครับศูนย์กลางก็สลายนะฮะเห็นไหมครับแกนกลางที่สลายล่างแล้วกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก็ได้เคลื่อนตัวข้ามฮะประเทศลาวแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ตอนบนนะฮะอย่าง ก็เป็นบึงกาฬหนองคายเลยนะแถวๆนั้นนะฮะในช่วงเช้าจากนั้นแกนกลางเนี่ยครับของหย่อมฝนเนี่ยครับก็ได้ตัดเดินทางตัดผ่านพิษณุโลกและสุโขทัยในช่วงบ่ายถึงเย็น ไปถึงวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนนะฮะ หย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยก็เหลือเป็นธรรมดาธรรมดาเนี่ยฮะก็ได้เคลื่อนตัวผ่าน ภาคเหนือตอนบนก็คือผ่านจังหวัดตากไปลำปางแล้วก็ไปเชียงใหม่นะฮะผ่านลำพูนด้วยก็ออกจากประเทศไทยไปสู่ประเทศเมียนมา ก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนในช่วงบ่ายถึงเย็นก็เป็นอันสิ้นสุดการเดินทางครับ ไปดูผลกระทบนะครับที่ร้องกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เข้าประเทศกันนะครับ จากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะในวันที่สามสิบ ในวันพรุ่งนี้ไปนะครับถึงวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์สีสเกลให้ฟังนะครับพี่น้อง อันนี้แยกย่อยออกมาเลยนะฮะ ก็คือภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็เริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามานะครับก็ทำให้มีฝนระดับสีเขียวนะครับปานกลางทั่วไปแล้วก็เริ่มมีปานกลางขึ้นไปสีเหลืองปรากฏขึ้น ทั้งทางด้านตะวันออกและก็ตะวันตกนะฮะอย่างน่านกับแม่ฮ่องสอนเห็นไหมครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะฝนก็จะเยอะขึ้นนะฮะเยอะตกหนักขึ้นโดยกลุ่มฝนสีเหลืองและก็สีแดงนะครับ มีให้แจมเข้ามานะฮะก็จะขยายวงกว้างขึ้นทั้งสองฝั่งภาคนะฮะก็คือน่านพะเยาแล้วก็เชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอน ไปวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะศูนย์กลางของหย่อมก็ นะศูนย์กลางของหย่อมก็จะอยู่แถวๆนั้นใช่ไหมครับว่าฝนก็ตกหนักนะฮะหนักในระดับสีแดงถึงสีม่วงเลยเห็นไหมครับจะเคลื่อนตัวมาอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนฝั่งตะวันตก ก็จะทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับเชียงใหม่และก็ลำพูนพี่น้องดูทางซ้ายมือ ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำนะครับในวันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งกันยายน ภาคเหนือตอนล่างนะครับพี่น้องวันที่สามสิบสิงหาเนี่ยครับพรุ่งนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากขอบของหย่อมเช่นกันก็ทำให้มี ฝนตกในระดับปานกลางนะครับปกคลุมเกือบทั่วทุกพื้นที่ก็เป็นสีเขียวๆนะฮะไม่มากเท่าไหร่ วันที่สามสิบเอ็ดฝนก็จะตกมากขึ้นนะฮะมากขึ้นอย่างชัดเจนก็จากสีเขียวก็หนาแน่นขึ้นสลับกับสีเหลืองโดยเฉพาะพื้นที่ของอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ในวันที่หนึ่งกันยายนฝนก็จะตกมากที่สุดเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะฮะโดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของเหนือล่างเนี่ยก็จะถูกปกคลุมด้วยสีเหลืองแล้วก็มีสีแดงสลับเข้ามาเสริมในหลายจังหวัดนะครับสีแดงหนัก โดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดตรงกลางๆนะฮะพิษณุโลกสุโขทัยนะครับแล้วก็มีสำหรับตากและกำแพงเพชรนะฮะด้านตะวันตกก็จะมีฝนในระดับสีเหลืองขึ้นไปเช่นกันนะฮะ พื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับที่น้องดูอีสานตอนบนก่อนพรุ่งนี้นะฮะก็เป็นพื้นที่แรกที่ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากหย่อมนะฮะที่ข้ามมาจากลาว ก็ทำให้มีฝนตกในระดับสีเหลืองถึงสีแดงนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดริมโขงนะฮะริมโขงอย่างบึงกาฬสกลนครนครพนม แล้ววันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมกลุ่มฝนก็จะ กลุ่มฝนเยอะๆเนี่ย ก็จะขยับนะฮะขยับตามการเคลื่อนตัวของหย่อมก็มาทางด้านตะวันตกบ้างก็จะทำให้ อุดรหนองคายหนองบัวลำพูแล้วก็เลยก็มีฝนตกในระดับสีเหลืองและสีแดงครับปานกลางขึ้นไปถึงหนักนะครับ ส่วนในวันที่หนึ่งกันยายนฝนก็จะเริ่มซาลงนะครับทางตะวันออกแต่ก็ยังคงตกต่อเนื่องนะฮะที่ด้านตะวันตกของอีสานบนก็คือเลยแล้วก็หนองคายส่วนพื้นที่อื่นๆก็จะลดระดับลงมาก็เหลือสีเขียวเป็นฝนปานกลางนะฮะเท่านั้น ไปดูอีสานขยับลงมาหน่อยเป็นอีสานตอนกลางนะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้นะครับสามสิบก็ได้รับอิทธิพลนะครับจากแขนของหย่อมที่พาดผ่านก็ทำให้มีฝนตกเป็นวงกว้างนะครับ ในระดับฝนปานกลางก็คือสีเขียวโดยทั่วไป ในวันสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดสิงหาคมปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะเพิ่มขึ้นอีกระดับนึงฮะ ก็กลายเป็นสีเขียวที่หนานะฮะแล้วก็เริ่มมีสีเหลืองเข้ามาแทรกนะฮะปานกลางขึ้นไปตามจังหวัดต่างๆอย่างเห็นชัดๆนั่นก็คือขอนแก่นและก็กาฬสินธุ์นะฮะในวันที่สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งกันยานะฮะยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องนะฮะในระดับสีเขียวถึงสีเหลืองเพราะว่าหย่อมอยู่ทางตอนบนอยู่นะครับ ก็ยังคงดึงความชื้นเข้ามาเสริมนะฮะเข้ามาเลี้ยงอย่างไม่หยุดนะฮะ ไปดูพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับถัดลงไปอีกครับในวันพรุ่งนี้ฮะก็จะมีฝนที่ตกในระดับปานกลางนะครับก็มีสีเขียว กระจายตัวอยู่ค่อนข้างสม่ำเสมออยู่เหมือนกันนะครับทั่วทั้งพื้นที่นะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะในวันที่สามสิบเอ็ดวันสิ้นเดือนฝนก็จะตกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยกลุ่มฝนสีเขียวก็จะมีความหนาแน่นมากขึ้นนะฮะ นะแต่ก็ยังไม่ถึงกับมีฝนเป็นปานกลางขึ้นไปสีเหลืองเลยนะครับพี่น้องในวันสิ้นเดือนสำหรับอีสานล่าง ในวันที่หนึ่งกันยานะฮะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในระดับฝนปานกลางนะครับก็ยังอยู่ที่ฝนปานกลางอยู่จากอิทธิพลของลมมรสุมที่ถูกเร่งให้แรงขึ้นนะครับฝนก็ยังไม่มากนะครับสำหรับพื้นที่อีสานล่าง ภาคกลางนะครับพี่น้องไปดูกลางตอนบนนะครับวันที่สามสิบสิงหาคมพรุ่งนี้นะครับเริ่มมีฝนโปรยปลายนะครับโปรยปลายในระดับถึงกับไม่มี <laughs> ก็สีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องฝนเล็กน้อยนะครับสลับกับฝนปานกลางเป็นหย่อมๆนะครับตกไม่ทั่วเลยนะครับเล็กน้อย ในขณะที่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับ ฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะฮะเป็นฝนสีเขียวปานกลางเกือบทั่วทุกพื้นที่แล้วนะฮะก็จากลมมรสุมที่เริ่มแรงขึ้น แล้ววันที่หนึ่งกันยาก็จะมีฝนตกในระดับสีเขียวนะครับฝนปานกลางอย่างต่อเนื่องแล้วก็เริ่มทั่วถึงนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครสวรรค์และก็อุทัยธานีนะฮะ ไปดูภาคกลางตอนล่างนะครับ ตอนล่างราบลุ่มนะฮะวันที่สามสิบสิงหาคมพรุ่งนี้ที่เห็นเป็นไงครับพี่น้องฝนค่อนข้างน้อยนะครับเป็น เป็นก็คือไม่ตกเลยมั้งครับนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนสีแบบนี้สลับกับฝนเล็กน้อยสีน้ำเงินเข้มๆเห็นไหมครับ ส่วนในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมฝนก็จะเริ่มเพิ่มนะฮะเพิ่มปริมาณขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยแล้วก็มีสีฝนปานกลางเข้ามาปกคลุมในบางพื้นที่นะฮะ รวมถึงเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ส่วนในวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะฝนก็จะตกในระดับสีเขียวนะครับฝนปานกลางได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นจากอิทธิพลของลมมรสุมที่แรงขึ้น ไปดูพื้นที่ภาคกลางด้านแนวเขาข้างหลังนะฮะแนวเขาหลังตะนาวศรีฮะภาคกลางด้านตะวันตกสามพื้นที่นะครับจังหวัด อย่างกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีในวันพรุ่งนี้ก็จะยังคงมีฝนเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีฝนปานกลางเป็นหย่อมๆ ในขณะวันสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดสิงหาฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสีเขียวเห็นไหมครับพี่น้องฝนปานกลางขึ้นไปแต่ก็ยังไม่มีฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะมีฝนปานกลางเฉยๆนะครับเล็กน้อยถึงปานกลาง ในวันที่หนึ่งนะครับกันยายนก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับสำหรับสามจังหวัดนี้ก็คือมีฝนปานกลางเป็นหลักนะฮะจากลมมรสุมที่ถูกเร่งกำลัง ก็ฝนก็ไม่มากนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางโดยส่วนใหญ่นะฮะ สำหรับภาคตะวันออกนะครับสามสิบสิงหาในวันพรุ่งนี้จังหวัดชายฝั่งอย่างระยองจันทบุรีและตราดก็จะมีฝนสีเขียวนะครับปานกลางถึงปานกลางขึ้นไป ส่วนตอนในของภาคนะฮะก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาฝนก็จะตกหนักขึ้นนะฮะโดยเฉพาะชายฝั่งจะเจอฝนในระดับ ฝนปานกลางถึงหนักนะฮะปานกลางขึ้นไปถึงหนักเห็นไหมครับพี่น้องสีเหลืองและก็สีแดงจากลมมรสุมที่ถูกหย่อมทางตอนบนเร่งกำลังนะฮะ ในขณะที่ในวันที่หนึ่งกันยายนก็เป็นช่วงที่ฝนชุกที่สุดนะครับโดยเฉพาะจันทบุรีและตราดนะฮะก็จะเจอฝน สีแดงเลยนะครับก็คือฝนหนักนะครับแต่ไม่ได้หนักโครมครามนะครับก็คือน่าจะตกแช่อย่างต่อเนื่องนะฮะมันก็เลยปริมาณฝนมากจนเป็นสีแดงแบบนั้นนะครับพี่น้อง ก็เฝ้าระวังสองจังหวัดนี้ในวันที่หนึ่ง ภาคใต้นะครับภาคใต้ตอนบนนะครับสองจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่สามสิบสิงหาคมพรุ่งนี้ก็จะมีฝนเล็กน้อยนะครับเป็นส่วนใหญ่กับไม่ตกนะฮะที่เห็นอยู่ และในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสีเขียวนะครับเห็นไหมครับบางพื้นที่ก็เป็นฝนปานกลางแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ส่วนในวันที่หนึ่งกันยานะครับก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับก็เป็นฝนปานกลาง จากลมมรสุมที่พัดข้ามเขาเข้ามานะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝั่งตะวันตกนะฮะในวันพรุ่งนี้ก็มีฝนตกหนักอยู่แล้วนะครับเป็นพื้นฐานนะฮะสำหรับพื้นที่นี้ในระดับสีเหลืองถึงสีแดงนะฮะตลอดแนวชายฝั่งก็ปานกลางขึ้นไปโดยเฉพาะระนองพังงา ส่วนในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมลมมรสุมก็ถูกเร่งกำลังให้แรงนะฮะ แรงก็ทำให้ทั้งชายฝั่งอันดามันถูกปกคลุมด้วยฝน เกือบๆเป็นฝนหนักทั้งแถบเห็นไหมครับ นะสีเหลืองขึ้นไปจนถึงสีแดงเกือบทั้งแถบเลยและในวันที่หนึ่งกันยายนนั้นฝนน่าจะเยอะที่สุดเลยนะครับเยอะที่สุดสำหรับฝั่งอันดามันนะครับมีสีแดงที่มีความเข้มข้นมากขึ้นก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ชุมพรลงไปนะฮะฝั่งอ่าวไทยนะครับวันที่สามสิบสิงหาคมพรุ่งนี้ก็มีฝนตกในระดับ ฝนเล็กน้อยนะครับสลับกับฝนปานกลางโดยเน้นตกบริเวณตอนบนของภาคแถบชุมพรและสุราษฎร์ธานี ส่วนวันสิ้นเดือนนะครับลมมรสุมที่แรงจัดนะฮะก็จะ พัดความชื้นเข้า เข้าข้ามเขาเข้ามาได้นะครับพี่น้องมากขึ้นนะฮะก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นในระดับฝนปานกลางอย่างทั่วถึงแต่ยังไม่พบกลุ่มฝนที่ปานกลางขึ้นไปนะครับ ในวันที่หนึ่งกันยานะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนี่ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกระจายตัวทั่ว ไม่มากเท่าไหร่นะครับพี่น้องส่วนใหญ่ฝนเป็นเน้นทางด้านตอนบนนะฮะตอนบนและตอนกลางของภาคก็คือแถวแถวชุมพรสุราษฎร์นครเนี่ยครับที่จะตกมากกับเขาวันที่หนึ่ง ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่น้องที่มาฝากนะครับพี่น้องก็เตรียมตั้งรับนะฮะ กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้กันครับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่สำรวจเส้นทางของแม่น้ำแห่งความชื้นหรือลมมรสุมกันก่อนนะฮะ ทุกท่านจะเห็นนะฮะแนวร่องมรสุมวันนี้ขวามือบนยังคงพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนะครับ โดยแนวการพัดของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้วันนี้ที่พัดเข้าปกคลุมพื้นที่ยังไม่มีทรงลมที่พัดยกหรือเป็น พัดตรงๆเลยนะครับแต่มีลักษณะเป็นฮุกคว่ำนะครับ ฮุกคว่ำนะครับก็อย่างชัดเจนนะครับที่พี่น้องเห็นก็จะเห็นว่ากระแสลมส่วนใหญ่จะถูกจัดระเบียบแล้วก็เบี่ยงเส้นทางจากอิทธิพลของพายุนะฮะ ที่ได้ดึงเอากระแสลมชื้นนะฮะสายหลักให้เลี้ยวโค้งและไหลผ่านแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปเป็นสะพานนะครับสะพานหลัก หรือสายพานหลักเนี่ยครับเพื่อป้อนให้กับศูนย์กลางของพายุในทะเลจีนใต้ที่โตวันโตคืนนะครับโตไวนะครับพายุลูกนี้แต่ก็ล่วงไวนะครับ ภาพถัดไปเราไปดูกระแสน้ำชั้นบนกันบ้างนะฮะ ก็คือลมบนนั่นแหละครับพี่น้องทุกท่านจะเห็นฮะแนวลมระดับบนวันนี้พัดสาดจากด้านบนนะฮะ เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็วนทวนเข็มนาฬิกาก็ออกมาจากหย่อมนะฮะซึ่งลมแบบนี้ก็มีลักษณะที่เขาเรียกว่า convergence นะครับพี่น้องคือการไหลเข้าหากันนะฮะปลายปิดนะฮะเป็นการสนับสนุนการยกตัวของกระแสอากาศ แต่จุดสำคัญนะฮะก็คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ลมบนเข้ามาช่วยนะครับ โดยทุกท่านจะเห็นแนวลมที่สนับสนุนจะมักจะอยู่ตอนบนเป็นหลักนะครับไม่ได้แผ่ปกคลุมทั้งประเทศโดยจะพัดมีกำลังแรงนะ กำลังก็ดีอยู่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและบริเวณประเทศลาวซึ่งสอดคล้องพอดีกับบริเวณลมระดับล่างที่มีการหมุนวนและก็ยกตัวขึ้นเช่นกัน จึงทำให้บริเวณนี้ก็จึงเหมือนมีแรงหนุนทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องก็ทำให้การยกตัวของอากาศมีประสิทธิภาพดีมาก ส่วนตอนกลางนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ก็มีการ มีกำลังการพัดสนับสนุนที่อ่อนมากเห็นไหมครับพี่น้องออกเป็นสีฟ้าน้ำเงินเลยลมบนนะครับก็คือแรงลมบนอ่อนนั่นเองบริเวณนี้จึงขาดแรงหนุนจากลมชั้นบนนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องภาพถัดไปนี้เมื่อเรานำลมนะฮะกระแสลมที่มีอิทธิพลทั้งสอง ระดับเนี่ยครับเป็นลูกศรสีเหลืองและสีแดงมาประกอบกันนะฮะ เข้ากับแผนที่คาดการณ์ฝนเราก็จะเห็นภาพแนวโน้มของฝนดังนี้นะครับในแต่ละภาค พื้นที่ภาคเหนือนะครับบริเวณนี้ก็มีกลไกนะฮะซ้อนกันอยู่ครับทางตอนบนและทางตะวันออกของภาคนะฮะ อยู่ในเขตอิทธิพลของร่องมรสุมนะฮะเห็นไหมครับ ก็คือมีลมชั้นล่างนะครับลมมรสุมปะทะกันก็เป็นแนวร่องประกอบกับลมชั้นบนคอยหนุนเสริมก็ทำให้เกิดฝนตกดีนะครับดังนั้นดังจะเห็นจากสี เขียวนะครับวิ่งว่อนเลยในแผนที่เห็นไหมครับพี่น้องบริเวณน่านพะเยาเชียงรายส่วนด้านตะวันตกก็มีนะครับวิ่งว่อนเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับแม่ฮ่องสอนตากก็จะเป็นฝนจากลมมรสุมปะทะเทือกเขาโดยตรงนะครับ หรือฝนหน้าเขาในขณะที่ภาคเหนือตอนล่างนะก็อยู่ในเส้นทางที่ความชื้นไหลผ่านนะครับไปหาพายุก็ทำให้มีฝนน้อยนะครับฝนน้อยกว่าทางข้างบนนะครับ พื้นที่ภาคอีสานก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมเช่นเดียวกันนะฮะโดยเฉพาะทางตอนบนและก็ด้านตะวันออกของภาคนะครับ ฝนก็จะเน้นอยู่บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหารอุบลราชธานีนะครับแถวๆนั้นซึ่งลมชั้นล่างนะฮะลมมรสุมก็มีการหมุนวนเป็น cyclonic shear นะครับแล้วก็ลมบนก็เข้ามาช่วยสนับสนุนเต็มที่ก็ทำให้บริเวณที่มีฝนตกชุกนะฮะเป็นบริเวณที่มีตนฝนตกชุกนะครับในวันนี้ของภาคอีสาน ในประเทศของวันนี้นะครับส่วนอีสานตอนในทางด้านตะวันตกนะฮะก็จะอยู่ในเขตที่ทางลมชื้นถูกดึงไปหาพายุก็จะทำให้ฝนยกตัวได้น้อยกว่า ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางนะครับภาคกลางนั้นนะครับพี่น้องเห็นชัดๆเลยนะครับเป็นทางผ่านของความชื้นนะครับอย่างแท้จริง กระแสลมมรสุมที่แรงพัดผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่มีกลไกมาบังคับให้ยกตัวเนี่ย ประกอบกับลมชั้นบนที่อ่อนกำลังก็ทำให้พื้นที่ภาคกลางส่วนใหญ่มีฝนน้อยมากถึงกับไม่มีครับ ภาคตะวันออกวันนี้ก็อยู่ในทางผ่านเช่นกันนะครับสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกแต่มีข้อยกเว้นบริเวณจันทบุรีและตราดครับรวมถึงแนวเขาแนวหน้าเขาอย่างปราจีนและก็สระแก้วนะฮะ ที่ซึ่งลมมรสุมถูกเทือกเขาบังคับให้ยกตัวทำให้เกิดฝน หน้าเขาฮะขึ้นเป็นหย่อมๆตามแนวปะทะนะฮะ ก็ไม่ได้ตกเป็นวงกว้างนะครับเท่าที่ดูเนี่ยครับ ภาคใต้สถานการณ์ก็คล้ายกับภาคตะวันออกนะครับพี่น้องคือฝนจะเกิดจากกลไก ฝนหน้าเขาเป็นหลักนะฮะโดยลมมรสุมจะพุ่งเข้าปะทะกับแนวชายฝั่งและเขาทางฝั่งตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นตามฟอร์มนะครับพี่น้องก็จะทำให้ระนองพังงาภูเก็ตก็มีฝนตกต่อเนื่องนะฮะซึ่งเห็นเป็นแถบสีเขียววิ่งว่อนนะฮะในแผนที่นะครับส่วนใต้ตอนบนแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยที่อยู่หลังเขาก็จะมีฝนน้อยน้อยกว่านะครับเป็นปกติครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับใน เจ็ดโมงเช้าของวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สามสิบ สิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคอีสานนะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารมหาสารคามอำนาจเจริญชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีพื้นที่ภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี ภาคตะวันออกนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล ไปดูสปป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านวันนี้ก็ฝนเยอะนะครับก็เป็นแนวร่องก็จะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ก็ตกได้บริเวณแขวงเชียงขวางหัวพันไซยบุรีไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันอัตตปือเซกองและจำปาสัก สำหรับพี่น้องชาวเรือครับวันนี้ก็ปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมนะครับ คลื่นลมในทะเลนะครับฝั่งอ่าวไทยตอนบนตอนล่างนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง สอง เมตรนะครับและฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่ง เมตรสวัสดีครับ